ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีนะครับ ใครที่ตั้งค่าในโฆษณาในสตรีมผ่านนะครับ รอมานานแสนนานนะครับ กว่าจะตั้งค่าผ่านเนี่ยต้องใช้เวลาเท่าไหร่ผ่าน ห้าพัน ผู้ติดตาม หกหมื่น นาทีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรไฟล์เปิดโหมดมืออาชีพ ดังรูปนะครับ หรือเพจนะครับ ในการตรวจสอบนะครับ ก่อนอื่นเลยว่าถ้าเราได้ตั้งค่าแล้วกรอกเลขบัญชีแล้วนะครับ เราจะรออีกนานไหมนะครับ ในการตรวจสอบเป็นเวลา เจ็ด วัน สิบสี่ วันแล้วแต่ในกรณีเขาจะตรวจสอบถ้าเป็นโปรไฟล์ส่วนตัวเปิดโหมดมืออาชีพ เขาจะตรวจสอบตั้งแต่วันแรกที่คุณสมัคร ตั้งแต่วันแรกที่คุณสมัครนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับเปิดโหมดมืออาชีพวันใดเวลาใดเท่านั้นนะครับ ตั้งแต่วันแรกที่เราเล่น Facebook นะครับ เพจเหมือนกันตั้งแต่วันแรกที่เราสมัครเพจเช่นเดียวกันนะครับ ประมวลผลตรวจสอบนะครับ ดังรูปเห็นไหมครับ ได้รับการแจ้งเตือน พี่ครับผมตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ผมเลยบอกว่าลองไปเช็คที่เครื่องมือ เครื่องมือยังเขียวปกติหมดทุกช่องเห็นไหมครับ ดังรูปไม่ว่าจะเป็นดาวหรือโฆษณาในสตรีมนะครับ หรือเครื่องมือต่างๆเนี่ยนะครับ แต่ได้รับการแจ้งเตือนเห็นไหมครับ มีอยู่ สาม ข้อนะครับ นั่นก็คือโปรไฟล์ของคุณไม่อนุมัตินะครับ โฆษณาในสตรีมนั่นแปลว่าอะไร โปรไฟล์ของคุณไม่ปฏิบัติตามนโยบายการสร้างรายได้ใช่ไหมหรือจริงไหม มาดูข้อสองนั่นก็คือผลกระทบกับบัญชีของเราเนี่ยนะครับ ถ้า เอ ไอ หรือ Facebook เนี่ยนะครับ ได้รับการแจ้งเตือนแบบนี้ จะไม่มีผลกระทบกับเพจหรือกลุ่มต่างๆเนี่ยสุดท้ายสิ่งที่คุณทำได้หมายถึงเราเนี่ยนะครับ ถ้า Facebook แจ้งเตือนมาแบบนี้เครื่องมือเขียวปกติใช่ไหมครับ แต่ถ้า Facebook ตรวจสอบไปแล้วส่งมาให้เราแล้วนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดเขาบอกให้เรานะครับแย้งเขาได้ นั่นก็คือแสดงว่าที่เขาแจ้งเตือนมานี้นะครับ ไม่มีเหตุผลอะไรนะครับ เครื่องมือยังเขียวปกติ แสดงว่าเราสามารถสร้างรายได้ได้ใช่ไหมครับ ได้นะครับ เครื่องมือปกติแล้วก่อนอื่นถ้าใครเจอลักษณะนี้คือเราไปเช็คก่อนว่าเครื่องมือเรายังเขียวปกติไหมนะครับ เราได้รับการแจ้งเตือนไหมนะครับ หรือจะเป็นลักษณะอื่นๆ แต่คือ Facebook นะครับ คือการได้รับการแจ้งเตือนเนี่ย เขาก็มีคล้ายๆกับว่าส่งมาให้เราเหมือนไม่มีอะไรนะครับ แต่ถ้าจริงๆแล้วถ้าเราไปเช็คแล้วในเครื่องมือเรายังเขียวปกตินะครับ ก็ไม่มีผลอะไร ดังนั้นแล้วใครที่ผ่านตั้งค่าในสตรีมผมแนะนำนะครับ สิ่งที่เราจะทำต่อไปนั่นก็คือทำคลิปให้มีคุณภาพทำคลิปที่เข้าเกณฑ์ นั่นก็คือผมจะแนะนำก็คือหนึ่งละ นาทีของคลิปเป็นสิ่งสำคัญในคลิปยาวที่เขากำหนดบอกว่า สิบห้า วินาทีขึ้นไปใช่ไหม แต่ผมแนะนำคือทำสองนาทีขึ้นไปดีที่สุด สองจุดห้า นาทีขึ้นไปนะนะครับ เราสร้างตัวตนสร้างคลิปให้มีคุณภาพนะครับ สิ่งที่ตามมานั่นก็คือคลิปเรามีคุณภาพแล้วโฆษณาก็จะยิงแอดให้เรามากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกัน